ถ้าคุณอยากให้สีของหน้า Edit กับหน้าเว็บไซต์จริงเหมือนกัน เช่น ตรงนี้เป็นสีหนึ่ง และตรงนี้เอ้าเป็นอีกสีหนึ่ง อยากทำให้สีเหมือนกันเลย คลิปนี้มีคำตอบครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ทุกคนอยู่กับ Tek Build Channel Channel ที่จะพาทุกคนไปสร้างเว็บไซต์กันครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มกันนะครับ วิธีแก้นะครับขั้นแรกครับ ให้เราคลิกที่โมดูลนั้นกดฟันเฟืองนะครับ แล้วก็ดูอันนี้เป็น text เนาะ เป็น paragraph ไปที่ design ครับ แล้วก็ไปที่ text นะครับ มาที่ text text color นะครับ กดที่จุด 3 จุด กด reset text text color นะครับ ถัดมาครับให้เราเลือกสีใหม่อีกครั้งหนึ่ง กดติ๊กถูก save พอดีกรณีนี้เรามาที่ Theme Builder เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาเซฟตรงนี้ด้วยนะครับ วิธีที่ 2 ครับ ให้ delete cache คือ delete cache ทั้งหมดของใน WordPress เรานะครับ หรือสำหรับใครที่อยากให้ชัวร์เนี่ยเราสามารถ delete cache ของเว็บเบราว์เซอร์ของเราได้ด้วยเช่นกัน ส่วนวิธีที่ 3 นะครับ เราจะมาถาม Elegant Theme เลยว่าเกิดปัญหาอะไร เดี๋ยวเขาจะช่วยเรากันนะครับ ขั้นแรกครับให้เรากดอันนี้เนาะ กด send us a message นะครับสำหรับใครที่อยู่ในช่วงเรียนรู้ภาษาอังกฤษเราสามารถมานี่ได้นะครับ คือ Google Translate ครับ พิมพ์อย่างนี้เลย แล้วก็พิมพ์ตรงเนี้ยเลือกเป็นภาษาไทย แล้วก็ตรงนี้เป็นภาษาอังกฤษนะครับ พิมพ์เป็นสีเว็บไซต์ไม่ตรง เรากด copy เลยเนาะ อันนี้เราก็เขียนให้นิดนึงนะครับ ใส่คำพูดที่เราก๊อปมาจาก Google Translate แล้วก็ใส่ชื่อเว็บไซต์เรานะครับ อันนี้เป็นเทคนิคเลยนะ คือแต่ก่อนนะผมเคยพิมพ์คำถามอย่างเดียวโดยไม่ให้ลิงก์เว็บไซต์ไป ปรากฏว่าผ่านไป 2-3 ชั่วโมงเขาเพิ่งตอบมา แล้วเขาก็ขอลิงก์เว็บไซต์เรา เราก็ต้องส่งลิงก์เว็บไซต์ให้เขาใหม่ แล้วเราก็รอเขาอีก 2-3 ชั่วโมง เลยทำให้ผมคิดว่าเวลาเราถามอะไรใน Elegant Theme เนี่ยให้เราพิมพ์คำถามและมอบเว็บไซต์ให้เขาเลย จะทำให้เราสามารถส่ง message ปุ๊บเขาตอบมากลับทีเดียวไม่ต้องไปไปมาๆนะครับ เยี่ยมเลยครับทุกคน ตอนนี้ทุกคนก็สามารถแก้ไขปัญหาในกรณีที่ว่าสีหน้า Edit กับสีหน้าเว็บไซต์จริงเนี่ยไม่ตรงกันได้แล้วนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนไม่มากก็น้อยนะครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไร ไว้พบกันใหม่ สวัสดีครับ